สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังอินเดียของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า โชก กระอัก เป็นหนังในปี 2020 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ สายามิ เคอร์ รับบท สาริตา และโรชาน แมทธิว รับบท สุชาญ สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ สาริตา สาวธนาคารคนหนึ่งที่มีสามีชื่อ สุชาญ สุชาญตกงาน วันๆไม่ได้ทำอะไร ใช้ชีวิตไปวันๆ สาริตายังมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูลูกอีกหนึ่งคน ชีวิตครอบครัวเป็นไปอย่างปกติ มีทะเลาะกันบ้างตามสามีภรรยา สุชาญได้ไปค้างหนี้ต่อเลดดี้จำนวนเงิน 8,000 รูปี จนทำให้เลดดี้โทรหาสาริตา เพื่อทวงเงินที่สามีเธอค้างอยู่ สุชาญจึงไปสำนักงานที่เขาไปทำงานเสริม แต่เจ้านายบอกว่าดีเนสได้นำเงินค่าคอมมิชชั่นไปหมดแล้ว ดังนั้นสุชาญจึงไปเอาเงินกับดีเนส ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์ของเขา ดีเนสให้ภรรยารับหน้าแทน เพราะไม่อยากให้เงินสุชาญ ทางด้านสาริตาเอง ถูกป้าที่เป็นเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์คุยเรื่องจัดงานแต่ง ป้ากำลังจัดงานแต่งให้ลูกสาวเธอ จึงปรึกษาเรื่องต่างๆกับสาริตา ซึ่งห้องพักที่ครอบครัวสาริตาอยู่มีปัญหาห้องครัวบ่อยๆ หลังจากที่อพาร์ตเมนต์เปลี่ยนทางน้ำให้น้ำเสียเปลี่ยนเส้นทาง สาริตาก็ทำอะไรไม่ได้ โดยมีคืนหนึ่ง ด้วยความเครียดรอบตัว สาริตาตื่นขึ้นมากลางดึก พบว่าท่อที่ต่อจากซิงค์น้ำเหมือนจะมีน้ำดันพุ่งออกมา สาริตาจึงไปถอดท่อออก เธอได้พบกับเงินที่มัดใส่ถุงพลาสติกจำนวนหลายมัด เธอจึงตกใจมาก ตอนแรกสาริตาจะไปบอกเรื่องนี้แก่สุชาญ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่บอก หลังจากเธอพบเงินก้อนนั้น เธอนำเงินไปตรวจที่ธนาคารที่เธอทำงานอยู่ พบว่าเงินทั้งหมดเป็นเงินจริง เธอจึงเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ หนี้ที่สุชาญค้างเลดดี้อยู่ 8,000 รูปี สาริตานำเงินที่ได้มาไปจ่ายให้ทั้งหมด เมื่อสุชาญรู้เรื่องนี้เข้า จึงเกิดข้อสงสัยในตัวภรรยาว่าเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ แต่สาริตาก็ไม่บอกอะไรสุชาญ โดยมีวันหนึ่ง มีชายแปลกหน้าเดินตามสาริตาไปทุกที่ สาริตาเมื่อรู้ตัวจึงถามว่ามีอะไร ชายคนดังกล่าวจึงพาสาริตาไปคุยกันที่โรงแรม ซึ่งระหว่างที่เข้าไปในโรงแรม เพื่อนบ้านสาริตาสามารถถ่ายรูปไว้ได้ แล้วนำรูปนี้ไปให้เพื่อนบ้านคนอื่นดู หลังจากวันนั้น สาริตามักจะตื่นมากลางดึก เพื่อมาถอดท่อน้ำและนำเงินที่ผุดขึ้นมาไปซ่อนไว้ โดยมีวันหนึ่ง สาริงาถูกเชิญไปงานปาร์ตี้ที่ห้องของเพื่อนบ้าน สาริตามองนาฬิกาตลอดเวลา เพื่อรอเวลาที่เงินผุดขึ้นมา เพื่อนที่อยู่ในงานต่างอยากให้สาริตาอยู่ต่อ แต่เธอก็ยืนยันที่จะกลับบ้าน หลังจากสาริตากลับ เพื่อนคนหนึ่งก็เปิดรูปที่สาริตาเข้าโรงแรมกับผู้ชายคนอื่นให้ดู ซึ่งขณะนั้นเพื่อนร่วมงานของสุชาญที่รับจ้างเป็นช่างภาพได้ถ่ายคลิปภายในงานปาร์ตี้นี้ไว้ด้วย วันต่อมาทางผู้นำอินเดียประกาศยกเลิกธนบัตรใบละ 500 และ 1,000 รูปี เพื่อกำจัดเงินนอกระบบออกไป ทำให้ผู้คนจำนวนมากแห่นำเงินไปแลกกับธนบัตรใบใหม่ โดยจำกัดให้แลกคนละ 4,000 รูปีต่อวันเท่านั้น ซึ่งทำให้สาริตาทำงานหนักทุกวัน ชายปริศนายังยื่นข้อเสนอให้สาริตาอีก โดยเขาจะนำธนบัตรใบเก่ามาให้สาริตานำไปแลกกับธนบัตรใบใหม่ แต่สาริตาไม่ตกลงด้วย สุชานได้ไปหาเพื่อนที่สตูดิโอ เพื่อนคนที่ถ่ายคลิปงานปาร์ตี้ ให้ดูบรรยากาศภายในงาน ซึ่งเพื่อนบ้านสาริตากำลังแฉอะไรบางอย่าง จนทำให้สุชานต้องไปหาหลักฐานจากเพื่อนบ้านด้วยตนเอง จนทำให้สุชานเห็นรูปที่สาริตาเดินเข้าโรงแรมกับชายอื่น หลังจากวันนั้น ป้าที่อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกับสาริตา ขอให้สาริตาช่วยเรื่องงานแต่ง เพราะเจ้าบ่าวอยากได้ธนบัตรใบใหม่ สาริตาก็จัดการให้ทั้งหมด เมื่อถึงงานแต่งลูกสาวป้า สาริตาได้ซื้อเครื่องปั่นอาหารราคา 5,299 รูปี สุชาเป็นคนขนของขวัญต่างๆกลับมาที่บ้านป้า เขาจึงแอบเปิดดูว่าสาริตาซื้ออะไร จนเขาพบกับเครื่องปั่นอาหารราคาสูง คืนนั้น สุชาจึงไปถามหาความจริงว่าทำไมสาริตานำเงินเยอะๆมาจากไหน สาริตาก็ไม่ตอบอะไร สุชาได้แอบตามสาริตาไปที่ทำงาน จนพบกับชายปริศนากำลังคุกคามสาริตา สุชาจึงรีบเข้าไปช่วยภรรยาตัวเอง และบอกว่าห้ามมายุ่งอีก โดยในวันนั้น ขณะที่สาริตากำลังทำงานอยู่ ได้มีโจรบุกเข้ามาปล้นธนาคาร สาริตากังวลเงินที่เธอจะนำมาฝากที่ธนาคาร แต่โจรก็เห็นซะก่อน ขโมยเงินก้อนนั้นไป และสาริตายังถูกโจรตีสลบอีกด้วย เมื่อสาริตาฟื้นขึ้นมา พบว่าสุชานกำลังปลอบเธออยู่ แต่ได้มีตำรวจลับเดินทางมาที่ห้องพักของสาริตา เมื่อสอบถามว่าเธอนำเงินพวกนี้มาจากไหน สาริตาก็ตอบไปว่าไม่รู้ นายตำรวจจึงบอกว่า เงินของเธอที่โจรขโมยไปนั้น เป็นธนบัตรใบใหม่ที่ตีพิมพ์ครั้งแรก ตำรวจสืบทราบมาว่ามีนักการเมืองรู้ล่วงหน้า จึงนำเงินธนบัตรใบใหม่จำนวนมหาศาลมาซ่อนไว้ สุชาญจึงรีบบอกทันทีว่า เขาเป็นคนพบเอง เขาพบที่ท่อระบายน้ำ สุชาญจึงนำตำรวจไปดู และเขาบอกอีกว่า ห้องข้างบนที่เขาพักอาศัยอยู่ เป็นห้องของชายที่ค่อนข้างลึกลับ ไม่ค่อยอยู่ห้อง แล้วขนของเข้าออกกลางดึก ตำรวจจึงให้สุชาญกลับไป และเข้าทำการตรวจสอบห้องดังกล่าว สุชาญได้บอกว่า รู้เรื่องเงินนี้มาสักพักแล้ว กะว่าจะบอกในภายหลัง หลังการเวลาผ่านไป ได้มีจดหมายส่งถึงห้องสาริตา โดยมีข้อความว่า ทางตำรวจสามารถยึดเงินที่นักการเมืองนำไปซ่อนไว้ได้ทั้งหมดแล้ว เพื่อเป็นการขอบคุณ ทางตำรวจจึงมอบสินน้ำใจเป็นการตอบแทน ที่สุชาญช่วยเหลือตำรวจในการให้เบาะแส โดยสุชาญจะได้รับเงิน 10% จากเงินที่ยึดมาได้ทั้งหมด จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม หนังค่อนข้างตึงเครียดมากครับ ภรรยาที่ต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้ง และหนังจบได้ดีทีเดียวครับ เครียดมาทั้งเรื่อง จบที่ happy ending ซะนั้น ใครชอบหนังอินเดียแนวดราม่าแนะนำครับ เป็นอีกเรื่องที่สนุกดีสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ